การจัดการสิทธิ์ หลังจากที่ได้เชิญชวนสมาชิก เจ้าหน้าที่แล้วเรียบร้อย รายการคำขอเข้าร่วมจะแสดงที่แถบเมนูคำร้องขอ จะแสดงชื่อ นามสกุล ของเจ้าหน้าที่ โดยสามารถที่จะดูข้อมูลส่วนตัวของผู้ที่ร้องขอเข้ามาได้ นอกจากนี้ยังแสดงวันที่และเวลาที่กด Request เข้าร่วม Official Account ด้วย เมื่อตรวจสอบข้อมูลแล้วเรียบร้อย ให้กดปุ่มอนุมัติคำขอ จากนั้นระบบจะแสดงหน้าจอแจ้งเตือนอนุมัติคำขอสำเร็จ รายชื่อที่ได้รับการอนุมัติจะถูกย้ายไปอยู่ที่แถบสมาชิก หน้าจอสมาชิกจะเป็นส่วนสำหรับการจัดการการเข้าถึงหน้าจอการใช้งานเมนูต่างๆ ในโปรแกรม แบ่งเป็น สอง ส่วน ส่วนแรกเป็นการเข้าถึงเมนูบนคอมพิวเตอร์ คลิกเลือกที่ชื่อที่ต้องการเพิ่ม จากนั้นเลือกหน้าจอเมนูที่ต้องการให้เจ้าหน้าที่ผู้ใช้งานท่านนั้นเข้าถึงได้ ส่วนที่ สอง จะเป็นการให้สิทธิ์การเข้าถึงเมนูการใช้งานบนแอปพลิเคชันบน mobile ในโหมดแอดมิน ในส่วนของคอลัมน์ Active จะหมายถึงเจ้าหน้าที่ท่านนั้นสามารถที่จะเข้าถึง Official Account ได้ หากเลือก Checkbox ออก ผู้ใช้งานท่านนั้นจะไม่สามารถเข้าถึง Official Account ได้ แต่ยังคงเป็นสมาชิกอยู่ เมื่อระบุข้อมูลเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มบันทึก จากนั้นทางฝั่งผู้ใช้งานที่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าถึงหน้าจอต่างๆ ก็จะสามารถเข้าใช้งานหน้าจอนั้นได้